ทั้งท่าตีท่า skill หรือว่าจะเป็นการ buff ผมท่าตาย ก็เป็นอะไรที่น่าแบบ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านด้วยนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไอซันฟันนี่กับเกม LINE Rangers ด้วยนะผมสำหรับวันนี้เราจะมารีวิวตัวละครอ่ะตัวของเทรุกินั่นเองสำหรับเรนเจอร์ตัวนี้นะผมเป็นตัวที่ผมมองว่าเก่งในระดับหนึ่งเลย แล้วก็เป็นตัวที่หลายๆคนอาจจะปั้น max นะผมอ่ะสำหรับชื่อเต็มชื่อว่าหนุ่มหล่อผู้มีพลังจิตเทรุกินั่นเองสำหรับเรนเจอร์ตัวนี้เป็นสายว่องไวธาตุไม้นะผมเป็นตัว ที่ผมมองว่าเก่งกลางๆ แล้วก็เป็นสายกับธาตุที่ค่อนข้างที่โอเคมากๆ ก็มาอยู่กันที่หน้าต่างเว็บบุญโชคช็อปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเป็นเว็บซื้อขายไอดีเกม LINE Rangers ของแอดมินไม่รู้นั่นเองจากกลุ่มซื้อขายแลกเปลี่ยนรหัสพูดคุยเกม LINE Rangers นะผมอ่ะใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดตรงสมัครสมาชิกกันได้นะผมเพราะว่าไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนั่นเองเดี๋ยวผมขอ login เข้าสู่ระบบแป๊บหนึ่งนะครับผมตอนนี้ผมก็เข้าสู่ระบบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมตอนนี้ผมมี point อยู่ ห้าสิบ point นั่นเองอ่ะก็ได้ทำการเติมมาสำหรับใครที่อยากจะเติมก็กดตรงเติมเงินได้เลยนะผมก็สามารถเอาลิงก์ซองอังเปาหรือว่าลิงก์ TrueMoney มาใส่ในช่องนี้ได้เลยนะผมอ่ะก็มีอะไรบ้างสำหรับเว็บนี้เดี๋ยวผมพาไปดูเลยละกันสำหรับเว็บนี้นะผมอ่ะใครที่เข้ามาและก็อยากจะซื้อรหัสนะผมเนื่องจากว่ารหัสในเพจนี้หรือว่าในเว็บนี้ค่อนข้างที่ถูกมากๆนะผมอ่ะอย่างเช่นนี่ ไอ ดี Slot นะผมราคา สิบห้า บาท หรือจะเป็น ไอ ดี Unbedo ราคา สามสิบ บาทอ่ะ ไอ ดี แสงมืดราคาถูกๆก็มีเยอะมากมาย หรือจะเป็นแบบอ่ารับเล่นหอคอยอนันต์หรือจะเล่นด่านยากหรือด่านปกตินะผมก็สามารถไปดูกันได้ที่เว็บนี้ได้เลย แล้วก็ทำการสั่งซื้อได้เลยนะผมอ่ะเดี๋ยวผมไปสุ่มกล่องสุ่มให้ดูเลยละกันว่าผมจะได้รหัสไหมกล่องที่ผมจะสุ่มก็น่าจะเป็นกล่องเมริวดัสนะผมอ่ะเนื่องจากว่าผมไปดูมาแล้วอ่ะบาง ไอ ดี ก็เป็น ไอ ดี ที่เล่นได้บาง ไอ ดี ก็เป็น ไอ ดี ที่อ่ะสามารถเอาไปปั้นต่อได้ หรือจะเป็น ไอ ดี แร่ๆแบบ ไอ ดี โคนัน ไอ ดี อ่ะชินจังก็มีเหมือนกัน หรือจะเป็น ไอ ดี แบบกล่องสุ่มหนึ่งบาทก็มีเหมือนกัน แต่ผมจะสุ่มกล่องสุ่มห้าบาทนั่นเองก็สามารถกดสุ่มกันได้นะผมถ้าได้ก็จะขึ้นรหัสมาให้เลยนะผมบาง ไอ ดี ก็ต้องไปเชื่อมเมลกับทางแอดมินนะครับผมก็สามารถไปสอบถามกันได้ เดี๋ยวผมมาสุ่มกันเลยนะผมมารอบแรกจะได้ไหม ยินดีด้วยคุณได้รับ ไอ ดี นะผมโอ้โหอันนี้ฟุกหรือว่าอะไรไม่รู้นะผมอ่ะแต่ที่รู้ๆคือผมสุ่มได้แล้วนะผมอ่ะผมก็ได้รหัสมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมอ่ะก็สำหรับเว็บนี้ใครที่สนใจเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คอมเมนต์เลยละกันสำหรับ skill ที่หนึ่งของ Ranger เทรุกินะผมจะเป็นการปล่อยพลังเต็มที่นั่นเองสร้างความเสียหาย สองพันแปดร้อย ของพลังโจมตีลงในพื้นที่ลดอัตราแม่นยำของทักษะของศัตรูนะผม สามสิบเปอร์เซ็นต์ สิบ วินาทีแล้วก็มีการสร้าง damage พิษ สามร้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีก สิบ วินาทีผมรวมๆ damage ตรงนี้ก็ประมาณ ห้าพันแปดร้อย เลยผมอ่ะก็ถือว่าเป็น damage ที่หนักหน่วงเหมือนกันสำหรับอีกหนึ่งความสามารถจะเป็น barrier หลายชั้นผมถึงแม้ว่าชื่อจะมี skill barrier แต่ว่าในการ buff จริงๆของตัวของเทรุกิจะไม่มี barrier ผมจะเป็นการเพิ่มแม่นยำทักษะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มอัตราใช้ทักษะ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีการยกเลิกความเสียหายต่อเนื่องนั่นเองสำหรับ skill นี้ก็ถือว่าโอเคประมาณนึงสำหรับ Ranger สายว่องไวความสามารถไฮไลท์จะเป็นเฮือกสุดท้ายถ้า Ranger ตัวนี้ตายปุ๊บก็จะสุ่มติดความสามารถเฮือกสุดท้ายผมจะออกมายืนขวาง เจ็ด วินาทีนั่นเองสำหรับความสามารถตรงนี้ก็ถือว่าโอเคมากๆค่า status ของ Ranger ตัวนี้พลังโจมตีกายอยู่ที่อ่า เก้าแสนสามหมื่น ผมก็ถือว่าเยอะถ้า max ก็ประมาณ หนึ่งจุดแปด ล้านอ่ะพลังชีวิตอยู่ที่ สามจุดเจ็ด ล้าน max ก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดสี่ ล้านผมอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันส่วนความเร็วการเคลื่อนที่ เก้าสิบเก้า ถือว่าเร็วระยะโจมตีถือว่ากักไปนิดนึงส่วนตัวผมแนะนำว่าติดเกียร์อ่ะเป็นธนูก็ได้หรือจะติดเป็นทางด้านของปืน Planet Sniper ก็ได้อ่ะสำหรับ Ranger ตัวนี้ผม cooldown skill อยู่ที่ สิบสอง วิก็ปกติหมดเลย ultra สิบสอง hyper เก้า วิส่วนทางด้านของระยะการสร้าง Ranger ใหม่ก็ปกติผมเอา ultra เก้า hyper สิบสาม max ก็จะหารครึ่ง ค่าใช้จ่ายในการผลิตแร่อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย ถือว่าเยอะมากๆเลยสำหรับ Ranger ตัวนี้ถ้าใช้เป็นร่าง hyper ผมก็มองว่ายังเยอะอยู่ดีถ้าอยากจะใช้งานจริงๆควรมีเกียร์ลดแร่ประมาณ สอง จุดนะผมสำหรับ Ranger ตัวนี้ถามว่าปั้น max ได้ไหมตัวนี้ถือว่าตัวเป็นตัวที่สามารถปั้นได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูทีมด้วยนะผมว่าทีมของเราขาด damage ธาตุไม้อ่าสายว่องไวไหมหรือว่าขาดตำแหน่งตัว buff เสริมไหมหรือว่าขาดตัวเฮือกสุดท้ายไหมก็ต้องไปดูกันอีกทีนะผมอ่ะเดี๋ยวลองไปทดสอบกันที่ด่าน stage หลักกันเลยนะผมว่าตัวของอาเทรุกิจะใช้งานดีประมาณไหนนะผมอ่ะเดี๋ยวลองมาทดสอบกันที่ด่าน สามร้อยเก้าสิบหก กันเลยเพราะว่าด่านนี้เป็นด่านทดสอบประจำของผมนั่นเองเดี๋ยวลองมาทดสอบความสามารถ skill นะผมว่าความสามารถ skill จะดีขนาดไหนกว้างขนาดไหนกันสำหรับ Ranger ตัวนี้ ใช้แร่ธาตุอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปดผมก็ถือว่าไม่เยอะสำหรับเดือนนี้นี่เดินออกมาค่อนข้างที่แบบเท่ผมนี่ skill buff เหมือนโอ้โห skill buff ค่อนข้างที่แบบแปลกหูแปลกตามิไปนิดนึงผมแต่ส่วนตัวผมก็มองว่าเท่แหละท่าโจมตีของตัวนี้นะผมก็ค่อนข้างที่เท่เหมือนกันความถึกอันนี้ผมมองว่าอยู่ในระดับถึกมากเลยผมนี่โอ้โห วิกหลุดด้วยซ้ำผมตะกี้อ่ะหัวล้านเลยผมสำหรับเจ้าตัวนี้อ่ะตัวนี้ถ้าเอามาจริงๆถ้าแบบให้พูดตามตรงผมตัวนี้เหมือนเป็นตัวขำๆในเดือนนี้มากกว่าผมอ่ะ ทั้งท่าตีท่า skill หรือว่าจะเป็นการ buff ผมท่าตายก็เป็นอะไรที่น่าแบบโอ้โหเป็นตัวขำจริงๆนะผมสำหรับรอบนี้ damage skill ตะกี้เห็นว่ามีการข้ามด้วยนะผมอาจจะข้ามเล็กๆน้อยๆไม่ถึงกับกับข้ามมากผมแต่ damage skill ตรงนี้ใช้งานดีเลยนะผมอาตะกี้ก็เห็นได้ชัดว่าความสามารถค่อนข้างที่เท่มากๆนี่ก็จะเป็นการเสกหินออกมาเหมือนกันผมเป็นการเสกหินออกมาจากพื้นนั่นเอง ถ้าตายก็จะเป็นแบบวิกหลุดแล้วก็โชว์หัวล้านผมอ่ะก็ถือว่าตัวนี้ก็เท่เหมือนกันอ่ะส่วนตัวผมคิดโอ้โหตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่แบบตัวฮาจริงๆนะผมนี่แต่ถ้าให้พูดตรงๆ damage skill ถือว่าแรงใช้ได้เลยนะผมแตกต่างกับการออกแบบตัวละครลิบลับเลยนะผมอ่ะความเท่ผมให้ Ranger ตัวนี้ประมาณเจ็ดละกันนะผมอ่ะก็ถือว่าเก่งมากๆในประมาณนึงเลยเดี๋ยวลองไปทดสอบกันที่ด่านที่สี่ร้อยเจ็ดกันเลยนะผมว่าจะสามารถตก mini boss ด่านนั้นตายได้ไหมถ้าตกได้ผมก็มองว่าตัวของเทรุกิมีความน่าสนใจเลยนะผมอ่ะเนื่องจากว่า Ranger ตัวนี้ถ้ายืนได้ประมาณนึงแล้วก็มีความสามารถทางด้านของดื้อด้านเจ็ดวิอีกอันนี้จะเป็นอะไรดีมากๆเลยนะผมสำหรับใครที่ใช้ตัวบินตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมมองว่าเอาไปใช้ combo ได้นะผมนี่ ตามนั้นเลยนะผม damage skill ก็ไม่มีการข้ามอ่ะน่าจะเป็นการไล่ระดับจากหน้าไปหลังนั่นเองส่วนความถึกอันนี้ผมมองว่าถึกสูงเหมือนกันถ้าให้เทียบกับตัวของอาจารย์เลเกนแล้วก็ตัวของน้องชายของบ๊อบนะผมอ่ะก็ตามนั้นเลยอ่ะ damage skill ตะกี้เห็นมีการข้ามนิดๆหน่อยๆแต่ก็ไม่ถึงกับเยอะนะผมอ่ะส่วน damage ก็จะเป็น damage ถ้ารวมๆกันแล้วก็ประมาณ ห้าพันแปดร้อย ผมจะเป็น damage ปกติอีก สามพัน แล้วก็เป็น damage พิษอีก สามพัน ผมอ่ะจะเป็น damage ปกติประมาณ สองพันแปดร้อย แล้วก็ damage พิษอีก สามพัน นะผมก็ถือว่าเยอะเหมือนกันสำหรับ Ranger ตัวนี้อ่ะนี่ skill buff ก็เป็นการหุบขาเข้าไปแล้วก็ buff ขึ้นมานะผมอ่ะส่วนค่าแอนิเมชันส่วนตัวผมคิดว่าค่าแอนิเมชันช้าไปนิดนึงสำหรับ damage skill ผมส่วน skill buff นี่แบบโอเคเลยนะผมอ่ะสำหรับ damage ตรงนี้อ่ะนี่ก็ตามนี้เลยนะผมสำหรับใครที่อยากจะปั้น max มาใช้หรือว่าเป็นการชอบเป็นการส่วนตัวอันนี้ก็สามารถปั้นได้นะผมอ่ะไม่ว่ากันเพราะว่า Ranger ตัวนี้ก็ถือว่าเก่งในระดับหนึ่งเหมือนกันนะผมสำหรับตัวของอ่ะลิสึอ่ะไม่ใช่ลิสึนะผมอ่ะเทรุกินะผมอ่ะผมก็อาจจะจำสลับสับสนกันไปนะผมตานี้ไม่น่าจะผ่านได้แล้วดูจากสภาพแล้วนะผมอ่ะก็ประมาณนี้ละกันสำหรับการรีวิวตัวฐานะของเทรุกินะผมอ่ะก็ถือว่าเป็นตัวที่ ผมมองว่ามีความน่าสนใจอยู่ประมาณนึงนะผมสำหรับใครที่ใช้ตัวบินอ่ะเดี๋ยวผมเปิดกล่องตรงนี้ให้กับอ่าคุณเจมส์ด้วยละกันผมเผื่อจะได้ดาวินชีนะผมมาก็มาลุ้นกันหน่อยโอ้โหไม่ได้ผมได้เหรียญมาก็ไว้ประมาณนี้ละกันสำหรับการรีวิวตัวตัวของเทรุกินะผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวสารคลิปใหม่ๆจากช่องไอซันฟันนี่ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ